สวัสดีครับ ผมอยู่กับกระผมเกษตรขี้คุยเกษตรมักม่วนวิชัย รุ่งรัตน์ นำสาระการเกษตรดีๆ มาฝากอีกครับพี่น้อง ตามข้าพเจ้ามาครับ พาพี่น้องมาถึงแปลงนาข้าวครับ พามาสำรวจแปลงนาข้าวพี่น้อง พามาเบิ่งแมลงหวี่ขาวครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง แมลงหวี่ขาว แมลงหวี่ขาวสิบินลักษณะนี้พี่น้อง บินแต่ว่าไปบ่ไกลหรอกครับ บินไปบ่ไกลอาศัยลม นี่คือแม่ของหนอนม้วนใบพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจับให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีปีกสองข้างลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่คือตัวสัญญาณอันตรายเช่นเดียวกันครับ เป็นแม่ของหนอนม้วนใบที่เขาออกมา เขาลงมาเพื่อที่ไข่ไว้พี่น้อง เพื่อที่ไข่ไว้กับใบเขานี่แหละ ตัวหนึ่งเขาสามารถไข่ได้ 100 ถึง 300 ฟองครับต่อตัว นี่แหละผมถึงบอกว่าบ่อยากให้หว่านข้าวถี่พี่น้อง ถ้าหว่านข้าวถี่นี่เขามักคักครับพี่น้อง เขามักอย่างคักเลย เพราะว่ามันมีที่หลบซ่อนพี่น้อง มีที่หลบซ่อน ปกติโดยตามธรรมชาติเขา เขาก็สิมีนก ถ้าเขาอยู่บางๆ ลักษณะนี้นกเขาก็สิมาจิกกินซอยเฮาครับพี่น้อง เบิ่งสำรวจแปลงนาว่าประมาณ 1 ตารางเมตรนี่ อย่าให้มีเกินสี่ห้าโตครับ สี่ห้าโตหมายความว่าสัญญาณบ่ดีแล้วครับพี่น้อง รีบกำจัดซะ โดยการใส่สารชีวพันธุ์อันดับแรก ผมสิพาไปเบิ่งว่าใส่จั่งใดแน่ครับ สารแต่ละอย่าง ตามข้าพเจ้ามาครับ นี่คือสารชีวพันธุ์ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี่พี่น้อง คือสารตัวนี้แหละครับ บิวเวอเรีย หรือว่าเมทาไลเซียมพี่น้อง เป็นสารชีวพันธุ์ที่บ่มีโทษต่อคนครับ แต่ว่าสามารถทำลายพวกหนอนพวกแมลงได้ครับพี่น้อง ฆ่าได้หลายอย่างครับพี่น้อง เพลี้ยกระโดด เพลี้ยไฟ เพลี้ยไร เพลี้ยจักจั่นพวกนี้ หนอนม้วนใบ หนอนไชผักพวกนี้ใส่ได้หมดครับพี่น้อง แล้วก็ราคาบ่แพงนะพี่น้อง ชีวพันธุ์พวกนี้ราคาบ่แพง ผมใส่มื้อนี้ผมเอาไปฉีดนี่ ผมใส่ตัวนี้นำพี่น้อง อันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ก็มีคุณสมบัติหลายอย่างพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นโรคฮากเน่า ราสนิม โรคใบแห้ง หนอนชอนใบ ปลวกพวกนี้ เพลี้ยเห็บหมัดพี่น้อง หนอนคืบ มดคันไฟพวกนี้ได้หมดเลยพี่น้อง ฉีดได้หมด ราคาก็บ่แพงครับ ครึ่งลิตรก็อยู่ที่ราคา 100 ครับพี่น้อง น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์ แล้วก็บ่เป็นพิษต่อคนนำ ใส่อัตราส่วนพวกนี้นี่ 100 ซีซี 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับ 100 ซีซี คิดจั่งใดครับ ง่ายๆ พี่น้อง ใส่ช้อนกินข้าวเฮานี่ 1 ช้อนต่อ 10 ซีซี ผมสิกะประมาณนี้เอาเลยครับพี่น้อง 10 ช้อนต่อน้ำหนึ่งถัง พอดีมื้อนี้ผมอยากให้เขามอละมิงม้อยไปหมดครับพี่น้อง ผมใส่ตัวนี้นะครับ เป็นสารเคมีครับ เป็นสารเคมีพี่น้อง อีมาเมกติน อีมาเมกตินเบนโซเอต 5 WG พี่น้อง พวกนี้นี่เป็นสารกำจัดโดยเฉพาะครับ แล้วมื้อนี้ผมสิใส่สามตัวนี้เลยครับพี่น้อง สามตัวนี้ โดยการพ่นตัวนี้ก่อนพี่น้อง พ่นตัวนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวผมสิมาใส่ตัวนี้ภายหลังพี่น้อง หม่องใดที่เขารู้สึกว่ามีแมลงหวี่ขาวหลาย ผมสิใส่ตัวนี้ครับ หม่องที่บ่ค่อยมีหรือมีหน่อย ผมก็สิใส่สารชีวพันธุ์พวกนี้ครับ ในการขับไล่เขาครับ ตัวนี้ขับไล่พี่น้อง ขับไล่ก็ได้ ป้องกันก็ได้ ตามข้าพเจ้าไปเลยครับพี่น้องครับ นำสาระดีๆ มาฝาก ขอตัวลงไปฉีดไล่แมลงจักครู่หนึ่งครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สาระดีๆ เพื่อการเกษตร เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้ทำการเกษตร บ่ว่าแต่เรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้พี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้หมดครับ เอาส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ